สำหรับวันนี้มาพบกับผมกับรายการ RPG Gamer TV Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม Left 4 Dead กันนะครับเก็บของ เก็บไอ้นี่นี่เอาไปเลย สีดำมึงถอย โอเค บุกกันนะครับ เออทำไมมันมีอยู่แค่นี้โอเค พอแล้วครับ เปิดแม่งเลยไอ้สัสนี่เอาแม่งเลย เอายิงเออเดินเดิน
Reloading.
เออด้านล่างนี้ เราจะบุกไปอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องมีมาแล้ว
Adrenaline shot here.
โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ มันก็เวอร์หนึ่งอย่างนะเพราะว่ามันยิงนัดเดียวมันจะตายได้ มันก็ไม่ต่างจากคนหรอกเป็นซอมบี้เหี้ย
Those
ใจอยู่แล้ว ตอนนั้นช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะว่า ยังไงดี ไม่ค่อยสบายครับยังไม่หายนะ คลิปที่เราก็บอกไงไม่ค่อยได้ลงคลิป
Reloading.
ไม่แน่อาจจะอาทิตย์ละครั้งนั่นก็อาจจะไม่ลงนะบางที ไม่ใช่ว่าขี้เออความเยอะมันไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะ ว้าย อ้า อ้อ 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 อ้อเกือบกรีดแล้ว ทำไมเราต้องเป็นคนนั้นเลยวะ ไม่อยากนั้นเท่าไหร่เนี่ย
Reloading.
เห็นไหมตรงนี้โอ้ ซอมบี้ล้วนๆมันจะตุ้ม
Reloading.
มันเวอร์แล้วอยู่มันจะตุ้มเอง อ่ะคนละนัดอ่ะ เสียงไม่ใช่เหรอ
Reloading.
เก็บไปก่อนโอเค โอ้ ครับนี่สูตรเนี่ยปาทิ้งแม่งเลยด้านนอก แล้วซอมบี้ช่วงนี้ก็มันก็จะ มึงโดดไปดิ มึงให้กูคว้างแล้วเสียของอยู่ นี่ให้กูคว้างทำเพื่ออะไรวะไอ้สัส เสียงดีนะ ไปครับ เพื่อกูแม่ง ยิงเหี้ย ยิงพวกนี้ตัวนะ อะไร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 วะอะไรวะอะไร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 เสียงอะไรวะ อ๋อ มาขอลายเซ็นแค่เนี้ย ก็ลงคุยได้มีไปเคลียร์อยู่คนเดียว อะไรวะ
Reloading.
ขี่บุกต๊อบ ปึ๊บ เอาโง่เองมันโง่นะ
Reloading.
ยิงแม่ง อะไรวะอะไร ฟาดนะฟาดนะฟาดฟาดเฮ้ยอะไรอะไรโอ้โอ้โอ้ไอ้นี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องการ
Reloading.
โอ้เลือดเหลือ85ไปบุกโอ้โหมันเป็นกองเลยมันมาขอลายเซ็นเรา ไม่ให้นะโอเค ฟาดหน้าแม่ง อ่ะเออจะบอกเลย เนี่ย Left 4 Dead เนี่ยมันมีคนของมานะมันบอกให้อัดนานๆหน่อยก็ได้นะแล้วแต่มันเลยมันบอกให้อัดนานๆนะ ไม่ได้ขอในใต้ยูทูบนะมันขอจากปากมันเองเลย
Look out.
ถอยดิชนีดำ เดินต่อแล้วเราไม่สนใจครับ มันให้เปิดเลยไม่อยากเปิดด้วย ไม่อยากเปิดแล้วก็เปิดแล้วโอ้
Reloading.
เดี๋ยว ยิงแม่งเลย โอ้ขี้เกียจยิงแล้วอ่ะ เนี่ยหลังเนี่ย
Reloading.
เอาดีวะ
Got the chest battle.
ไม่เอานี้ดีกว่าโอเค
Reloading.
โอ้ยยิงไม่ตาย บุกบุกโว้ยบุกโว้ย
Reloading. Are those guys fireproof?
แม่งโอ้ยโอ้ยมันปล่อยน้ำเยี่ยนใส่หน้าแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย เป็นไรเรื่องกูเหี้ย ปืนดีเว้ยเดี๋ยวมันหายก่อนเว้ย โอเคไปครับ ยังไม่ต้องเข้าเลยปิดทิ้งแม่งเลย เหี้ยเดินก็ช้าพวกมึงอ่ะ ให้กูนำเองโอ้ ไปครับไปต่อ
No, I'm good. My friends call me Coach.
พ่อ อะไรอะไร
I wish I can do the same.
อะไรอีก sorry ขอโทษกันนะ sorry ขึ้นดิไม่ขึ้นนะ
Forgive me, okay?
อ๋อ เราชื่อ อะไร
I'm sorry, okay?
I am sorry โอเค ครับ ถือปืนขว้างนี่ สัตว์ต่อย อันนี้คือเป็นสูตรนะขว้างไปที่ไฟแม่ง แล้วขว้างไปที่ไฟ
Puke in the hole!
นะครับเก็บปืนครับเก็บปืนโอเค เตรียมอัด speed ครับโอเคเสร็จแล้ว ครับคุณไม่สนเพื่อนนะโอเค อัด speed แม่งเลยครับโอ้โห คือตอนนี้คือผมไม่สนเพื่อนนะ ไปไหนได้ไปหมดอะ อันนี้พูดจริงนะเนี่ย คือผมมันไม่สนปืนอย่างอื่นเลยเพราะเดี๋ยวว่า มันก็เปิดเองพวกนี้มันก็ปวดจังเลยเว้ย ผิดเลยวะ เชื่อชนีเอ้ย ชอบผู้ชายสิ โอเคเราถึงนี่แล้วไปไหนต่อวะ ไม่รู้ว่าผม ไม่รู้ ไปมั่วหมดอะ โอ้โห โอ้ เฮ้ยอย่ามานะเว้ย สัตว์ โอ้สุดท้ายเราก็มาถึงนี่จนได้อะไรอะไรคิดอ้อ อ๋อไอพิษที่อยู่เว้ยไอพิษไม่รู้มันชื่อว่าอะไร เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอ้อโอ้โหโดนพิษแล้วโดนพิษแล้ว What เอ้ย what the fuck อ้ออ้อ what the fuck you what the bat what the bat อ้ออ้อ โอเค ฮิวก่อน นะเพราะว่าเนี่ยมันมีสี่อันเลย ฮิวให้ตัวเองมันก่อนนะ ปิดแม่งเลย โอเค
I'm starting to like you guys.
เดี๋ยวค่อยเลือกปืนทีหลังแล้วกัน ไป รอไป รอมัน reload อ๋อสักหนึ่งรอ โอ้สกินยาเราจะอ่านสกินยาเป็นบางช่วงนะ เพราะว่ามันเงียบแล้วมันโอเคไม่ต้องละ โอเคตามธรรมเนียมผม ไอ้พวกมึงเก็บปืนกันแล้วเหรอวะ ไอ้สัสมันนี่อะไรวะนี่ นี่มึงปืนเนี่ย กระสุนพร้อมไหม ไอ้ปืนเรียกอะ เรียกมันไม่ปืนให้ ปืนให้ตัวเองแม่งเลย
Oh yeah.
แล้วก็เก็บโอเคพี่พร้อมยัง โอเคครับ
What are we waiting for? Let's go.
ปัง โอ้มันมาแล้วมันจะมาขอเซ็นแล้ว ไม่ยิงแม่งเลย
Reloading.
แล้วปืนมันแตกต่างจากเพื่อนวะ ใช่ไหม โอเคไปเลยหยุดแล้ว ปังเรื่องอะไรอะไรอะไร
Cricket bat here.
อะไร มา
Reloading.
มันไม่ช่วยกันยิงครับ ไอ้พวกมาขอลายเซ็น
Reloading.
ไม่รู้ไปทางไหนต่อจำไม่ค่อยได้ไม่ได้เล่นนานละ
Reloading. Watch out!
มันเศร้าหลิงเหรอ เรียกว่ามันเศร้าหลิงนะ โอ้ชิ
Reloading.
โอ้ มันไม่รอกันเลยอู้ไอตัวปล่อยน้ำเงี่ยน
Dead. Reloading.
โอ้ยทำไมมันพ่น มึงมาดิไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ช่วยเพื่อนเกือบแล้ว แล้วมันจะอยู่สองคนเนี่ย ไปต่อครับผมจำทางได้อยู่ทางนี้ มันคือมันเดินช้ามากอ่ะ
Look out!
เก็บเราเดินแล้ว มันเดินช้าโคตรเลย เราไม่สนนะบุกทางนี้ครับ ไป
In here. Reloading.
ไอ้เหี้ยนะอะไรไม่รู้
Reloading.
วินโลด เนี่ยมันให้เรามาทำไมไม่รู้นะ ไม่รู้สาเหตุ
Reloading. Come back on you.
ไม่รู้อ่ะมันให้มาทำไมไม่รู้ว่ามันให้มา อันนี้ยิงไว้ ไม่รู้อ่ะเอาคืน เอาคืน เปิดครับเปิดเลย
Reloading.
โอเค นี่ไง นี่ไงว่าแล้ว
Reloading. Out of your mind shooting at me.
มันมีอะไรเสียงอะไรแปลกๆตัวไปน้ำเงียนนี่ว่า โอ้ เกือบ ดีนะผมกดฟาดทัน ถ้าผมกดฟาดไม่ทันมันจะขนาดไหนวะ มันบุกมาแล้วอ่ะเอ๊ะ ยิงอะไร
Reloading.
แล้วเริ่มผมคันตา เขาไม่ แต่เพิ่งดีคันอยู่ อย่างเลยแล้ว โอเค มันจะให้บุกไปอะนี่ตรงนี้ นี่มึงทำที่อะไรตรงนี้วะ
Reloading.
เออ what the fuck ตรงนี้
Reloading.
What's on นี่วะ เผาไหมเผาดิมึงเผาดิสัตว์มึงเผา
Reload.
คนนึง
Look out!
โอ้ไฟไหม้เออเผานู่นไฟไหม้นี่ อ๋อ แต่ทำไมปืนมันเยอะอะไฟขึ้น ไปแล้ว
Reloading.
เราบุกต่อไป เออลอรี่ ไอตัวนี้มัน อ่ะมีพร้อมไหมอ่ะ ลูกสองไม่รวยแล้ว ขอลงไปก่อน แล้ว ฟาดมาไหม
Reloading.
ปืนมันไม่รัวเว้ย มาดิเออไอตัวนี้ไม่เอาไม่เอาไอโนไอไม่อยากเอา thank you หามัน thank you นี่เลย
Yeah.
โอ้เย่ โอ้เย่ โอ้ ขึ้นมาได้ ขึ้นตัวอะไรวะจะมา อู้มันไม่ต้องอู้แล้วมึง ตายไปให้หมดเลยเออพิษอีกแล้วโอ้ มันให้เรา กระสุนหมดครับกระสุนหมดกระสุน หมดกระสุนหมดกระสุนหมด ไอ้ยี่จะตายแล้วโอ้ กระสุนไม่หมดก่อน โอ้ thank you ครับโอ้โห โอเคไปแล้วไปต่อ
Reloading.
ไปต่อเลยมึงใช้นี่อ่ะ เออไม่เอาดีกว่าไม่เอา อันนี้แหละเป็นไฟ นี่ ทิ้งขึ้นมา อันนี้เอาไว้ฟาดมันดีกว่า ตามมันเพื่อน อุ้ยตกใจครับ
Reloading. Oh, hell yeah.
โอ้เชี่ย
Auto shotgun.
โอ้ยชักเกิน
Weapons over here.
มีปืนลูกซองเลยนะ โอเคอันนี้แหละที่ต้องการนะ โอเค
Guns here.
ไม่กลับมาละโอเคคือไป ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาลูกซองเออแล้วเก็บนี่ไป แล้วก็ เจออะไรบางอย่าง มีเทมระเบิด
Reloading.
มันจะให้ลงมาเว้ยจำได้
We can jump down onto this truck.
มันเตรียมขึ้นมาพร้อมแล้วเออมันเตรียมขึ้นมาละ มึงมาดิเออมึงมาดิ กระสุนกูก็พร้อมละมึงมาเลย อะไรวะอะไรวะพิษ
That female zombie just spat something on me.
เออ ชิ โอ้พิษโอ้โห โอ้โห โอ้ยโดนลากโดนลากโดนลาก นี่ลิ้นมันโคตรยาวเลย จะทำอะไรถึงลิ้นยาวจ้ะมันทำให้กันดีวะ เฮ้ย ไอด้วยอ่ะ อู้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 ชิอู้ชิอู้ชิเลยนะอู้ชิ ครับโอเคโอเค อันนี้ผมจำได้มันจะให้ ไปเอาอะไรไม่รู้ที่ไอ้แก่คนหนึ่งมันอยากกินน้ำมั้ง
Reloading.
อืม
Molotovs.
เนี่ย เนี่ย อุ้ยไอ้แท้งไอ้แท้งไอ้ตัวแท้งไอ้แท้ง
Reloading.
ด้านบนนี่รออะไรเซนหอมเลย มันรออะไรเซนหอมแล้ว What the fuck เอาจริงไม่ต้องแทงมากนะ โอเค นี่มันจะมีตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะที่มันจะให้ปืนอะ เยอะๆอะ เนี่ยแหละ ตรงนี้เนี่ยนะที่กูต้องการ มันก็ปืนเดิมแถววันนี้ สไนป์
First aid here.
มินิ นัดเดียวตายได้ แต่ดูปืนก่อนปืนอะไรดี
Everybody grab a weapon.
ปืนนี่เหรอวะ นี่ที่ ผมชอบ
First aid kit here.
มันก็ต้องมีมันต้องเป็นปืนอะไรแน่นอน นี่ มันยิงแล้วจะเป็นไฟอะมันจะเป็นเลเซอร์ เป็นลูกซองได้ไหมอะผมชอบลูกซองมากกว่า เนี่ยลูกซองมันไม่ได้ไหม
Guns here.
ได้ไหมมันไม่ได้ไม่ลูกซองอะ เป็นกระจกก็ได้เลย
Laser sights here.
ไปบุกโว้ย มึงเปิดประตูที่มึงบ่นที่อะไรตั้งหนาเนี่ย โอเคเปิดประตูเปิดแล้ว บุกบุกบุก ไอ้ลุงเนี่ยมันต้องการกินน้ำนะ อาจจะมีชีตรงนี้ โอเค เราจะไปแบบ ถ้าเราไปแบบนี้เราจะไม่มีใครตาม แต่ถ้าเราลงมาเนี่ยมันจะลงตาม ตามอยู่ด้วย โอเคมันตามอยู่ครับ มัน มันเลยเอาระเบิด
They're coming!
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำคือตอนเนี้ยเราฟาดมันได้อย่างเดียวนะตอนนี้ โอเคมันอยากกินน้ำหนีหนีหนี มาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว โอเคมันเริ่มมาแล้วเอาฟาดมันอย่างเดียวตอนนี้ โอเคฟาดอย่างเดียว ไอ้แฮงมึงไม่ต้องมาก็ได้ เออมึงช่วยกูไปเว้ย เออ ไม่ต้องขึ้นนะเว้ย บอกเลยให้ต้องขึ้น กูขึ้นกูโกรธเว้ย บอกเลยให้กูไม่ขึ้น ยอมทิ้งนี่เอาไป
Fire coming!
เขาไปเก็บเอานะ มันไม่เป็นเออ sorry sorry โอ้ยโอ้ย ไปเก็บ โอเคอีกมันจะสงบได้แล้วแหละ
Reloading!
ไป กลับต่อ ลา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  มันเอาอีกแล้ว จะได้ให้น้ำมันเนี่ย ไปเจอกันบ้างเนี่ย โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้แหลกแหลกแหลก โอ้แม่จ้าอะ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 โอ้ยแล้วทำไมต้องทำเสียงแหลกตามมัน แหลกไปเนี่ยโอ้ เดี๋ยวไปนึงไปนึงไปนึงไอ้คิดจะมาทำไมตรงนี้โอ้ลื่นแล้วลื่นแล้วโอ้โอ้ โอ้ เมื่อกี้เกิดอาการแหลกชั่วคราวนะโอ้โห โอ้โอ้ไอ้ลิงมันจะได้กินน้ำเนี่ยแล้วมันติดอะไรเนี่ยโอ้ ช่วยก็ไม่ช่วยเว้ย กระสุนต้องทองเว้ย นี่ไง ตกอยู่ตรงเนี้ยเออ เดี๋ยวต้องให้น้ำลิงนะ มันกลัวมากเลย ไปต่อเลย มันต้องให้น้ำมันนะ โอ้ยช่วยกูหน่อยเว้ย ไอเชฟมันมา ก็กูให้น้ำทันไหมเนี่ย
Reloading.
นี่ ไปต่อ
Reloading.
แล้วมันให้ไปไหนวะ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ มันให้ไปไหนต่อนี่เหรอ อันนี้โดนเกาะโอ้
Off my back!
มันให้ไปมีต่อปะวะ ทางเดิมดีกว่า
We got some laser sights.
นี่เลย
Reloading.
ยังไงต่อวะ เฮ้ยตกโอ้ไม่เป็นไรดีอะ ตรงนี้ก็ตกเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยแต่ว่ามันตกเวอร์นะมันตกไปเหี้ยอะไรไกลขนาดนั้นนะ เนี่ยจำได้มันให้ตรงไปเว้ย แล้วมันก็จะมีทางเข้าอะโอเค ขันเว้ยเกาอยู่อีกอะ มาพวกมึงมากูไม่กลัวแล้วเว้ย
Reloading.
เมื่อกี้กูแค่ถือของให้มึงดูไอ้ตัวปล่อยว่าวกูน้ำเงียน
All right.
โอเค
Reloading.
กูไม่สนโรลลิ่งเว้ยกูสนเดียวกูเข้าก็พอละ เออ what the fuck กูเผานี่แม่งไม่สนละ กูจะเผาพวกเนี่ยกูเผาให้มึงดูเลยมึงท้าทายกู
Reloading.
เผาให้มึงดูเลย ระเบิดกูเลือดรู้จัก เลือด นี่อะไร อะไรวะ นี่ตกใจแล้ว ยิงตรงนู้นนะ ทำอะไรอยู่ไม่รู้ โอเคผมจะบอกวิธีซูมนี่นะเวลาซูมแล้ว กดไอ้ตรงลูกกิ้งเมาส์อ่ะเนี่ยปุ๊บมันก็จะซูมแล้วกดหนึ่งครั้งมันก็จะซูมเลยครับโอเคมีเพื่อนไหม ไม่มีโว้ยนี่แต่ไอ้ที่มันวิ่งไวอ่ะ โอ้ก็จุย
Reloading.
อยู่โลลิง ยิงไม่ยิงใช่ไหมอะไรวะอะไรวะอะไรอะไรอะไร
Reload.
ยิงยิงยิงตกใจแล้ว ครับมันไปมันพกมันพก
It's those suits don't stop biting.
ไม่จะช่วย โอ้ชิต โอ้ยขังแม่งหมดละ ไม่ต้องเข้ามาออกไป เร็วๆดิว่าลีลาเยอะ
You guys aren't so damn bad.
เย่ จบไปที่เรียบร้อยครับสองด่าน วันนี้ก็ต้อง ขออนุญาตจบคลิปตอนนี้นะ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิป